สวัสดีครับ ผมนายชาคร จรรยารักษ์ครับวิทยาลัยเทคนิคสิงห์บุรี อยู่แผนกอิเล็กทรอนิกส์ครับ แล้วก็เรียนอยู่ปวช.1ครับ วันนี้ผมจะมาทำโครงงานจบปวช.1รถแท็กเส้นครับ
รถนี่จะแท็กเส้นสีขาวนะครับ พอเจอสีดำรถจะวิ่งนะครับ ส่วนถ้าเจอสีขาวรถจะหยุดนะครับ ส่วนการทำงานของเซนเซอร์นะครับ จะเป็น เซนเซอร์นี่จะควบคุมโดย 339 นะครับ คือเป็นการเปรียบเทียบแรงดันนะครับ ทำให้มอเตอร์ทำงานครับ
รถยังมีระบบ manual ด้วยนะครับ
ส่วนการทำงานของระบบ manual นะครับ จะเป็นการกดแล้วทำให้รีเลย์ทำงานทำให้มอเตอร์ทำงานนะครับ
ขอบคุณครับ